ว่าที่นี่แบบเป็นเย็นๆมาจังนั้นเลยคือแบบเพามาทางนี้กับวันไหนตั้งใจน้องมาเหาสิมาหอดทำจุดนี้นะถูกบังป้าใหม่กะเป็นป้าใหม่ที่ป้าเป็นป้าใหม่ป้าแก่จังนั้นเลยเนาะพี่เนาะสมบูรณ์ก็จะอนุรักษ์ไว้กันเนาะเกาจะอนุรักษ์ไว้เนาะพี่เนาะวันที่เขามาอยู่เดี๋ยวนี้เนาะพ่องพี่เนาะมันเป็นมืัอที่น้องท้าอ้อมเผาเมื่อดเลยเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือปาก์คธรรมเนาะ อันะไรก็คือเส้นทางสิไปเก่าไป,ปนนชู่อันในทำเลยเนาะทางในพี่นุ๊กอันนี้พี่น้องใส่สีนั่นอ่ะอ,อ,อ,อันนั้นมีหอกมีนกก็ลาบอันนั้นเนาะเวลาพอมีนกก็มีหอมอันเห็ดเต้านั่นเนาะมันยุบมันยักอันนี้เอาไปครัวกินเนาะตังหมอเลยเป็น <c oughs> แบบใส่อันนี้เนี่ยเสียบเน,นาะเอากระมากคือการ <c oughs> มันหอมเนาะมันหอมแบบเ <c oughs> จนนันดี สบายดีสบายดีพ่อแม่พี่น้องโม่สุบูสุคนอีกเซนเกาเซนเคยมือหนีเนาะพิมมาเปิดคลิปยุทีมู่บานแห้งหนึ่งเนาะเป็นมู่บานที่พิมพ์กาบบุเคยมาจักถือเนาะพี่น้องบุหูไอเพินไปย่งเนาะไปย่งไอเอ๋อเฮือนไอยู่นีปะไอแล้วอันอันอันยูนีมันย่ะงไออันอันยูหันมันยังด้อันยูดุมันอนนั่นน้ำบอลอ่ะเอายูนีอันใส่น้ำบอลบ่มีน้ำบอลมีน้ำก๊อกขล้วน่ะ หอบหอบเขาหอบซองซัมเบิเลยอ๋อห้าขะแปีงมาปะแล้วกินใส่ทุกมือนี่ไม่นำตัวนีปะบ่อเน้นนำใส่นำนำอาบซื่อนำกินตักน้ำมวยหน่อยสเปอร์กระนับซื้อไปเบิ้งไหนบ่ได้ได้ไปพาี่น้องดิเขาไปเบิ้งนำแสงนำกันเนาะไอ้เพิ่นว่าอ่าววันนี้แบบไอ้เพิ่นแบบว่าเกิดะบาทมาอันนี้จะทำกันเลยบอหรือว่าจะได้บอเห็นกาไฟของมันสเปอร์ขับครัวปะเจ้าอ๋อสเปอร์ขับครัวของไอ้เพิ่นเนาะพี่น้องเนี่ยไปเบิ้งนำกันเนาะ อู้ลกแท้กมันจมตรจมตรมป้าพอมีน้องเอายิมเกือบเฮนถึงตงคนเนิตเลืกแท่เลืกดบ้านนะเกือบเฮนเฮนหนำเลยีจะซูไปบ้างป้าบักเลอนะอันนี้มันขุดเอาเองไหขุดเอาเองะแต่ะเกินมีมีแบบนี้มับ่หรือว่าบบาง งบอนนี่เขานำเขาคดออกนี่นำเขาก็เฮ็ไซส่ของวขบเมือมันุงบอ่อขง่มีพนเช็ดพนเขาก็ยมาตักใส่นี่น่ะโอ้สมควรเนาะมีองซีบะเขามีองซีแลวนี่ห้องซีหองซีจัแบ่มีนเลยมีแต่งซีไฟงซีเชฟไฟบ่ตําบเ่เออคิดว่ายังตามมีหู่บตามเลยเนาะพัฒนาเลเนาะกับที่แพัฒนาไปให้นึงแล้พัฒนาบางครั้งเพื่อ ไปพัฒอ๋อแล้วอันนี้มันดินยังเหรอไอ้พวมันดินนาบะดินเข้าดินส่วนดินส่วนปะออ๋แล้วอันยุยุบานท่านี้นี่เฮ็ดไทยหรือเปล่าเฮทไทยเฮ็ดไทยก็มีเฮ็ทนาก็มีส่วนไรเฮ็ดไทยแหละเฮทไทยส่วนแล้วแล้วขอบข้อไอ้ได้เฮ็ทนาเฮ็ดนาเรียกเทไทยเฮทไทยเลเฮทไทยหยุดแล้วบ่ยังแล้บไม่จุดเทอาขอบใจได้ไรเลยเดี๋ยวจะไปเลาะเบิ่งมู้บันมีมาไล่บอกที่แถวนี้บ่ผมมี เงินอ๋ายหันมีได้เนาะเอ่อสบายดีแม่ท <Although ması S 2> ้าวอันนี้มันแม่น่ะแม่ปะอออันนี้มันร้านลูอ๋ายปะลูกเออเออมันหนี้ว่าไปยังเนาะอยู่เพื่อนดารามันเนี้ยทางไล้วก็บยุราเนาะเดี๋ยวเราไปอันทัวร์มุบะหน่อยนะพี่น้องเนาะเดี๋ยวเราไปทัวร์น้ำกันเนาะว่าอ่าไปเบิ้งชีวิตกันเป็นยูอง อาหมู่บ้านแห่งนี้เนาะว่าเพิ่นอ่าดำรงชีวิตแบบใดกันเนาะพี่น้องไปเบิ่งนำกันเนาะไปยังเด้เอ้ยไปยังรักนำซาห์เหรอวะเออไปยัลอยลินที่นั่นพี่น้องเดี๋ยวเราไปลมนำเพิ่นพี่น้องปาเพิ่นเห็ดยังนี่ฮันเนาะเงินเขาจ้าเนาะพี่น้อง ลักษณะก็ยังเป็นแบบดั้งเดิมจะนี่อยู่เลยเนาะแต่ละครอบครัวก็เนาะยังเป็นแบบดั้งเดิมอนุรักษ์แบบดั้งเดิมจะนี่อยู่เลยสบายดีมาลินเห็นยังเด้เห็นยังเด้พี่เมย์เห็นยังเตมเจ้าเตมเจ้ามาเตมเจ้าแบบแปลกๆเอาคือผ่ใช่คโกดิ น้ำบังบ่หรือว่าอะไรน้ำบังกะเขายังใช่ในนี้มียังอกเพชรมีสีได้บ่อ้าวมีแต่เพชรลาล่าคือเอาสีเอายังใส่ได้แต่สีใช่ส่พรมียังยังยังไม่กินข้าวเท่าไปอยู่พูดยังเมื่อไหร่เป็นโลเนาะว้าวพันเท่ด้พันกับอู๊ดเนาะเซบตา จะมากินขาวเชื้อมันหนีมันหนีไปยังไงไปยังไปไปไไปไปไไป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 ไาไปไไปไัไปไาไัไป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 ไ่อยไปไเไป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 ไ่ไปไปไปไไปไปไป้ แต่ให้ทรามชาตยล้เฮ็ดกว้างบ่ธรรมดาประมาณประมาณขอประมาณจักเปลา่าฮ่าป่าฮนาฮ่าฮนาฮอาฮ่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 ้ฮ่าฮ่านเาฮ่่ อ๋ออันนี้เป็นเืินเต้นละคุณมารวมตัวกันอยู่นี้เนาะแม่น่ะ,ะนมาทิ้งไฟนากันเนะาะพี่นะต้องตามลังขับคลวนี่ต้องตามเหินขับคลวนี่มาทิ้งไฟอยู่นี้นํากันเนาะเวลาพวกไปย่งกับมาชุมกันอยู่นี้เอาแล้วอันนี้ดูอันนี้ดูแม่นงลำบังลำบังเก้าทีบังเก้าบางไม้อันนี้ยังมีไหนอยู่บ่ก็มีไหนเลยที่ทำพี่น้องตอนทำอิดคิดว่า เมนลามเจนีหูอยูใช่เมนตำเจียวเนาะอันนั้นเนาะอันนี้พี่เนาะใส่สีนเนาะอันนั้นมีหอกมีนกลาบอันนั้นเนาะเวลาเ่มมีนกก็มีหอมอันเห็นแต่อันนั้นเนาะอันนี้เอาไปคั่วกินเนาะตังหมอเลยเมนแบบใส่อันนี้เนี่ยเสียบเนาะเทากับมาคือการมันหอมเนาะมันหอมแบบจเจนันี่คร่วมอนี่บ่หอมปันใด เออแล้วแล้วอันยื่อยือนท่านี้ไม่มีนําสางวะนํส้อ่าหนอแบบนั้นนะมีปะมีแต่ละขัวมีคือกันเนาะแต่กี่ของอ้าันก็มีคือกันไล่ขอบวโกบที่บอเดียวอ่าแล้วอันอันนี้เมนมูบานยังเหรอถาก็ลืมละบัดเออบัดซื้ออเอบาดติน้าเนาะเมนเอ ตอนนี้เนาะพี่น้องเขาโกแต่มายุ่แคมนาเนาะพี่น้องนี่พิมพ์สุดท้ายบรรยากาศอ่าแถวๆนี้ให้พ่อพี่น้องเนีเบิร์กนำกันเนาะมีภูสูงสูงๆมาพี่น้องป้าเด็ชอบนี่แล้ก็มีทงนาอยู่นี่พร้อมอันนี้ก็คือซิมีหงอยู่นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวมาเบิร์กมอมมอนนำกันเนาะนี่คือจะเป็นไฟขาเจ้าเนาะคือจะเป็นไฟขาเจ้าฝันเขอน้าเจ้าหนิ ไปทางใต้คุณก็มีนาไปเนาะพี่น้องว้งบญญาบรรยากาศยามจับเสาร์พี่น้องมีหมอกไลายๆเนาะที่จะเป็นหมอกหรวมเป็นควันเนาะพี่น้องอันนี้ก็คิดอยู่นาแค้มบ้านนี่นะพี่น้องนี่มาทางนี้ก็จะเป็นบ้านแล้วเนาะอันนี้ก็คือจะเม็เข้าปลูกปลูกผักปลูกมีปลูกอัน คพื่องปลูกอันมักเต่ามักแตงมมักถ้วยย่างกันมานี่เนาะพี่น้องข้าเจ้าหล่อมขอบกว่าน,นี้นาทิพย์บานจะนี่เลยเดี๋ยวเฮาโกสิพาพ่อแม่พี่น้องไปเบิง่งคือเฮาได้ถ้ำสะบันขาเจ้าเนาะพี่น้องสะบันขาเจ้า,า,า,จาว่ามี อ่ะะาชั่าทันทีวันหนึ่งเป็นทำน้อพี่น้องแล้วก็พิมพ์กอดสิผ้าพ่อแม่พี่น้องไปเบิ้งนํากันเนาะ่าอ่ามันเป็นแนวใดเนาะพิมพ์ไก่ย่างคู่คือกันเนาะสับบานเข้าเจากำลังสิไปให้ไปส่วนเนาะอยู่ไกลๆแล้วก็อันนี้ก็เข้าเจากำลังจูงควายมาบูเข้าเจาจะเอาไปทางใดกว้างพอซึ่งคนเนาะส่วนตัวนี้เข้าเจาก็ได้หล่อมคอ,อกไว้เลยเนาะ น่าจะยานแบบมีงูมีควายย่งเจนิคเขาเนาะเขาจ้าก็เลยลองของเป็นิคเป็นย่างดีเลยไป<ะ>เดี๋ยวเขาเขาไปดานในผนเนาะไก่ไก่ซีหอดเนาะพี่นออ้องุตไลท้าอีกจัาหน่อยกับได้ให้นำกนนารเนาะมันเป็นอะไรเนาะ,ะแต่ยินเขาจ๋าว่ามีอันตัวไหนทำหันมีนำอันนามีนำโหลอดมาเนาะกัฟังเบิ้งกักคือสิแบบหนาวจะหนักนานนะพี่นกสารภาเขาไปบรรยากาศเท่านี้กัมืดมืดเจนีคอีกท่เนาะ หอไปในทำมามันจะเป็นใด,ดม้มากๆอะหูชุอนาเชียวๆเจนี่เบงดันนั้นบัวมันยังจะนั่น,น,น,อ,น,นอันนี้อันนี้อันนี้เป็นแค่น้ำจิม้มเดี๋ยวไปเบิ้องนั้น้วมีที่ได้โอมีตองพี่มีน่น มีตองในด้วยทางนี้ก็เป็นตองอันตองจริงก็ตองขวยคืออันที่พิมพ์ไปเอาตอนนั้นเนาะพิมพ์ไปเสวะที่แถวบ้านพิมพ์นี่ยากอยากอยากได้ตองอันนี้นะเนาะเกือบชีบอะไรเนาะมาเท่านี้นี่มีได้ด้วยตกจากอนุบานมากก็คือแมนเลยเนาะพวกไกบ่บรรไดเราย่างป็ยนยก็ไงจีขอนบรรยากาศหอเนาะแบบข้าบมุกไก่หั มีฟ้าน้นอย่า้็ขออนุญาตอันจากิเีาทางเพื่นเนะเฮ้ยเนาะ ตอนกลางวันเ้ายพี่น้อง <cko disgu gucken> คือสิม่ามโมะเนาะสึกว่ายีนนี้แบบเป็นเย็นเย็นมาจาดนั้นเลยคือแบบเขามาทางนี้กะบว่าอะไรต่างใจเนาะว่าเอาสิมาหอดทำชุดนี้นะคือตอนทำอีฟนี่ทีมกับว่าสิมาท้ายบรรยากาศยุทธีภายในหมู่บ้านพีมผ้าหันซื้อเนาะแล้วก็เขามานี้แล้วก็อ่าพอดีเวลาเพิ่นก่อวางพอดีเนาะตอนนั้นแล้วเวลาเพิ่นมีเวียรนิดนึงนะแล้วก็เวลาเพิ่นวางเขาเลยพาเขามาเนาะพี่น้องกะบชื่อว่าเป็นโอกาสดีเนาะที่เขาได้มา กันละครั <ers> <Fahrenheit> mm ้งนึงเคยมาที่นี่เนาะพี่น้อกจิ๋มกับชิคเก็บภาพบรรยากาศไว้ให้เบิ้งไว้เบิ้งตอนที่ตอนที่เ้าแก้วเนาะว่าชีมก็เคยมาที่นี่เนาะพี่น้องเนาะซึ่งมาสิอันวันได้มาทำกันได้ไร่คุณแต่ก็แต่ก็อผู้ชื่อดีนะที่ได้มาเนาะพี่น้องพี่นอกบนด้านล่างเดี๋ยวกับชิสิเขาเมื่อวันทา้งในกันไหนละอือวันนี้ เาสิเขาไปทางไหนฮันน้อยนึงเนาะแล้วเขาก็ประกาศเขาไปเลือกไล่เนาะเขาสิเขาไปน้อยนึงคือความหนาะมันบุ้มตัวมีบุ้มอันนี้มีอ๋อมีชี้นช่ามีอีบุ้มเนาะไม่เห็นหรอเดี๋ยวนี้สิจังบุ้มว่าสิไดบ่ะอ้โหพี่เน่าแต่เทพพ่อนั้น นี่ปาโทษจับเอากระได้เด้มีอีบุ้มตะแเธอไปจีน่ะเอาปล่อยมันเออใช่ได้เนาะโอ้โหพี่เนาะอุนัสซึมพอชิจับได้ด้วยมือเป้าเนาะปล่อยมันอยูดห่างศาสเนาะอไปพี่เนาะนี่อุ้ยใช่เลย

ยิงพาอืออันนี้อันนี้มันจะทำอะไรนี่เนี่ยเหลียบหนุ่มด้วยนี่เนาะปลาถูกเบงปลาใหม่กะเป็นปลาใหม่ที่ป้าเป็นปลาใหม่ปลาแก่จังนั้นเลยเนาะสมบูรณ์ก็จะอนุรักษ์ไว้กันเนาะอืมน่าก็จะอนุรักษ์ไว้เนาะพี่เนาะป้าป้า อันนี้เข้าจะัคืมาลินอยู่นี่นะทุกคนเ็้ามาลินูรือซิมายู่นี่ว้าวทุกคนว้าวทุกคนเห็นวันนำออกแล้วนะพี่น้องปลาชัวชัวอ,อันไหนมันอ,ออกมาเห็นเลยปะโออญุ่ปนปะ โอ้บัดนี้วันน้ำตกนะพี่น้องแล้วก็ไปสู้เป็นห้วยน,ำน,ำน,น้ำลำธารจันทร์ไปผุนเลยเนาะบ้า,บาดึงมูยมมาาีนมา,าค่ะบ้าถ้าเคยมาเห็นนะพี่น้องถ้าก็เคยหูเน,นะาะว่าอ่าอยู่แถวๆเมืองเท่ากับมีแบบนี้เนาะพี่ห้าก็เคยเห็นแท้ๆพราะแม่พี่น้องเลยการที่มาตื้นตาตื้นใจที่สุดเลยเนาะ ขณะนีเาเพิ beat, ่งคว้ามาครัก็คือซิบูเนาะว่ายุบหนี้มีบแบบนีเนาะป้าอันนั้นเป็นทำเลยจิทางเขาไปทำเลยนะพี่น้องโอ้บงหลบหลบทนี่เนาะป้าเถอเอเอเจู้หูชิบ้าจดไเดี๋ยวนะพี่น้องคือเป็นยังไงมีอะไรแถวว่ะนึกมันนี้มันถุหนีเนาะเป็นว้านนำออกมาเลยนะแล้ก็มี มีทางเขาไปในพุ่นเลยเนาะพี่นนองนีเลย,เ,ลยเป็นทาแบบนี้เลยอู้ขเขาจ้าก็มาดังไฟอยู่หันเนะาะพระเจ้านะจะมา,าเฮติยังกินที่แท้แท,ท้นี่เนาะพี่เนาะพูนทางถึงเนี่ยก็จะเป็นมักผ้าแบบนี้เลยเฮ้ยพี่เนาะไปเ้าเๆ จมดุยมาหิ้นมาค่าแบนี้เลยเนาะอันนี้ก็เป็นห้องจังนนี้เลยคือบนที่เขามายู่เดี๋ยวนี้เนาะพอม่นอกมันเป็นเม่ที่นอกท้าอ้อมเขาเมื่อเลยเนาะแล้วก็อันนี้ก็คือปากทั้เนาะอันนี้ก็คือเส้นทางสิตไปเก่าไปชู้อันในทั้เลยเนาะทางในผุ่นมีทั้เนาะแล้วก็สิ กไปเด um. ี๋าเาสิยูแต่จำหนีนาะพี่น่องค่ะโ่กาเขาไปน้ะเพว่าเขากวมานำกันเพียงได้สองคนเท่านั้นนาอพี่น้องเบิ้งกับหมูแล้วว่ามันเขาไปไหนคือสิหมื่ขนาดนั้นนาะพี่น่องเดี๋ยวพิมสิสูงให้เบิ้งเนาะนี่ยินจะเสียงน้ำตกนะไปฮันสิซีเพืหอนนํำตกเาะไปนะไปกันเดียว 在准备。 คือตอนนี้เนาะเขาก็ได้ยางออกมาเพื่อที่จะก้าบบ้าเนาะพี่หนอกเวลาเพิ่อนก,ก็กำลังเก็บพักเก็บมีอัน,นอยู่ด่านล่างนะมีทำมาหอด้วยหนำดินคือเก่าเนาะพี่นนอกนี่คือตอนเขา,เขาไปทางด่านในเนาะพี่นนอกหู่ซึกว่าแบบัน้ดขนาดเลยกันผู้ใดมาเนาะกอควรีีจะมาไลายๆคนเนาะอันนี้ก็คืออความวั่งดีจากอัน พูดที่เคยมาสองคนนะเป็นหนองแบบมีความหูซึกจะนันขนาดเลยทำมาตอนเขาไปดันในนี่หูซึกแบาบว่ามันมีเสียงนกแล้วกเสียงจเอเนาะแบบเจนันนะละโกทำมานำกนาทส้งคนกับหูซึกเชียวๆวยหนึ่งเนาะ <laughs> โอเคนะพี่นนองสำหรับคลิปนี้พิมพ์กซีคอเก็บผาไปเพียงซ้ำนี้เนาะไว้พบกันใ,ในคลิปต่อไปเนาะซึ่งจะเป็นกิจใดก็ฟังทุกคนอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้พิมสร้างคลิปในครั้งต่อไปนี้ด้วยเนาะ